สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับช่องหอยเชอรี่สีทองพิมมาราฟาร์มกันอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้เราก็จะนำความรู้ดีๆมาฝากกันนะคะ ว่าวิธีการฟักไข่หอยในช่วงหน้าฤดูหนาวหรือว่าย่างเข้าสู่ฤดูหนาวเนี่ย เขาฟักกันแบบไหน เพราะว่าเราจะมาฟักแบบที่ว่าเราใช้ตะแกรงฟักแบบเดิมๆไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าถ้าทำเช่นนี้ก็ไข่ก็จะไม่สามารถฟักออกมาเป็นตัวนะคะ ก็คือว่าจะทำให้ไข่ฝ่อหรือว่าไข่ด้านไปเลย วันนี้เราจะมานำวิธีการที่ว่าเราฟักไข่ในหน้าหนาวแล้วก็ฟักยังไงให้ไข่ออกมาเป็นตัวดีๆนะคะ ไม่ฝ่อ วันนี้เราจะมีวิธีการฟักไข่ในหน้าหนาวนะคะ เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันทางด้านนี้เลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ ปกตินะคะ ในหน้าฤดูร้อนหรือว่าหน้าฤดูฝนอย่างเงี้ย เราก็จะฟักไข่แบบนี้นะคะ ก็คือจะใส่ตะแกรงแล้วก็ รอให้เขาหล่นลงน้ำไปเอง ซึ่งวิธีนี้จะใช้ได้เฉพาะหน้าร้อนแล้วก็หน้าฝนเท่านั้นนะคะ และถ้าเกิดว่าเป็นช่วงที่ว่าเป็นฤดูหนาวเนี่ยไม่สามารถที่จะฟักไข่แบบนี้ได้ เพราะว่าจะทำให้ไข่ ด้านแล้วก็ที่สำคัญก็คือฝ่อด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมานำเสนอวิธีการที่ว่า ฟักไข่แบบที่ว่า ทำให้ไข่เนี่ยในหน้าหนาวเนี่ยสามารถที่จะฟักออกมาเป็นตัวได้จำนวนมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วิธีการฟักไข่ในหน้าหนาวนะคะ เดี๋ยว เราจะมาใช้ กระดาษทิชชู่นี่นะคะ แล้วก็กล่องสำหรับใส่ เราก็ดึงกระดาษทิชชู่ค่ะแบบนี้ แล้วก็หยิบไข่ขึ้นมานะคะ แล้วก็ ห่อใส่กระดาษทิชชู่อย่างนี้เลยค่ะ ห่อแล้วก็ เดี๋ยวเราก็เรียงไว้ในกล่องอย่างนี้ นะคะ เราก็จะค่อยๆเรียงไว้ในกล่องนะคะ จนกระทั่งเต็มกล่องนะคะ แล้วก็หลังจากที่เราใช้กระดาษทิชชู่ห่อไข่หอยเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็วางเรียงกันไว้อย่างเป็นระเบียบในกล่องแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้ฝาปิดค่ะ ใช้ฝาปิดนะคะ
เราจะใช้กล่องอบไข่หอยนี่ไว้ประมาณสัก 4-5 วัน หลังจาก 4-5 วันแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเปิดดูผลงานกันนะคะ
ค่ะก็ครบ 4-5 วันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกัน
สังเกตดูนะคะว่า ห่อไหนที่ฟักแล้วนะคะ ฟักออกมาเป็นตัวแล้วกระดาษทิชชู่เขาจะเปียกเลย เราสังเกตได้ง่าย ๆ แบบนี้เลย นี่แหละค่ะ เป็นวิธีการฟักไข่ในหน้าหนาว
เวลาที่เรานำไข่ห่อกระดาษทิชชู่นะคะ เพื่อเอาไปเตรียมอบนะคะ อบในกล่อง เราควรใส่เพียงแค่รังละ1ห่อเท่านั้นนะคะ เพื่อเวลาที่ว่าเขาฟักเป็นตัวแล้วกระดาษทิชชู่เปียกก็คือจะสะดวกในการที่ว่าจะเอาตัวที่ฟักแล้วลงน้ำได้ง่าย ๆนะคะ แล้วก็วิธีการนี้เราจะใช้เฉพาะหน้าหนาวเท่านั้นนะคะ หน้าฝนและหน้าร้อนเราจะไม่ใช้ เพราะว่าจะเป็นการสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุนะคะ
นี่มองเห็นตัวเลยค่ะ เพราะว่าที่ไม่ฟักก็จะเป็นส่วนน้อยค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่จะฟัก เกือบ 100% เลยนะคะ ส่วนรังที่ยังไม่ฟักเราก็จะแยกใส่กล่องแล้วก็ อบไว้อบต่อไปค่ะ จนกว่าจะฟัก แต่ถ้าเกิน15 วันแล้วไม่ฟักก็คือ นั่นก็แสดงว่า ไม่ฟักแล้วนะคะ ก็คือฝ่ายไข่อาจจะฝ่อหรือว่าอาจจะด้านไปแล้วนะ อันนี้บอกไว้ก่อน แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเจอค่ะ ถ้าเราห่อกระดาษทิชชู่แล้วก็ฟักแบบเนี้ย ก็คือส่วนใหญ่ไข่จะไม่ค่อยฝ่อแล้วก็จะไม่ค่อยด้าน ส่วนมากจะฟักออกมาก็ เกือบ 100% เลยทีเดียวนะคะ
แล้วก็วิธีการฟักไข่ในหน้าหนาวนี้นะคะ ก็หวังว่าผู้ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอทุกท่านที่ได้ชมกันแล้วนะคะ ก็คงจะเอาไปปรับใช้กันนะคะ ว่าวิธีการฟักไข่ในหน้าหนาวเนี่ย ถ้าเป็นเราฟักตามปกติก็จะไม่ค่อยออกมาเป็นตัวเท่าไหร่นะคะ ก็คือมันจะเป็น ลักษณะฝ่อแล้วก็ไม่ก็ไข่ด้านไปเลย วันนี้ ทุกคนที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะได้ความรู้แล้วก็สามารถนำไปปรับใช้กันได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้คงจะจบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดโอกาสในการชมคลิปวิดีโอในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบายค่ะ